มาดูแพ็กเกจโปรโมชั่นของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเครือข่าย ดี แท็ก ในระบบเติมเงิน เป็น Flash Sale Happy Net Double คุ้มในความเร็ว สามสิบ เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ ราคา สองร้อยยี่สิบสอง บาท อันนี้รวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับลูกค้าที่เป็นเบอร์ใหม่ เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิม ก็สามารถที่จะใช้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้เลยนะครับ มาดูรายละเอียดกันก่อนครับ เป็นเน็ต double คุ้มนะครับ เป็นเน็ตแบบไม่อั้น ไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ แล้วก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การโทรฟรีก็เหมือนเดิม โทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน สิบห้า นาที วางสายแล้วโทรใหม่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราไม่วาง ส่วนที่เกิน สิบห้า นาทีก็จะกินเงินนาทีละ หนึ่ง บาทนะครับ ทีนี้ เบอร์ใหม่ เปิดเบอร์มาไม่เกิน เจ็ด วัน ถ้าเกิน เจ็ด วันไปแล้วไม่ได้ เบอร์ที่ซื้อมาจะต้องเป็นเบอร์จากร้านลูกตู้ทั่วๆไป เบอร์ที่ซื้อจากในเซเว่นเอามาสมัครไม่ได้นะครับ แล้วก็ รายละเอียดอื่นๆ ซิมตัวไหนก็ได้ยกเว้นซิม Happy Call กับยกเว้นซิมตัวทัวริส อันนี้เอามาสมัครไม่ได้นะครับ Happy Call กับทัวริสเอามาสมัครไม่ได้ ส่วนซิมอื่นสมัครได้หมดเลย แล้วก็ รหัสไม่มีนะครับ จะต้องติดต่อผ่านร้านค้าเท่านั้นสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ ในราคา สองร้อยยี่สิบสอง บาทนาน สามสิบ วันนะครับ สามสิบ เมก แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย ส่วนคุณผู้ชมที่เป็นเบอร์ย้ายค่ายนะครับ ย้ายจากค่ายอื่นมาเป็น ดี แท็ก ในระบบเติมเงิน ก็จะต้องรีบดำเนินการสมัครให้เสร็จภายใน เจ็ด วันเมื่อขึ้นสัญญาณนะครับ เมื่อขึ้นสัญญาณ ดี แท็ก ก็จะต้องรีบดำเนินการสมัครให้เสร็จภายใน เจ็ด วัน จะต้องติดต่อผ่านร้านค้าเท่านั้นนะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่าก็เหมือนกันนะครับ จะต้องติดต่อผ่านร้านค้าเท่านั้น เบอร์เก่าเนี่ยเขาจะมีค่าบริการทำ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสำหรับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมต้องการจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ ก็สามารถติดต่อกับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้เลยนะครับ ติดต่อทาง Facebook ก็ค้นหาร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลนะครับ แล้วก็ไปดูที่เป็นสาขามะนังนะครับ จะมีหลายสาขา แล้วดูที่เป็นสาขามะนัง โทร ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด นะครับ โทร ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด หรือจะให้สะดวกและรวดเร็วที่สุดก็ติดต่อผ่าน ไลน์ S A R A W U T C O M P U T E R นะครับ แอดไลน์ไปได้เลย S A R A W U T C O M P U T E R นะครับ นี่คือร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูล เขาจะมีค่าบริการในการทำ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สำหรับคนที่เป็นเบอร์เก่า หรือคนที่เป็นเบอร์ย้ายค่ายนะครับ ย้ายค่ายจากเบอร์อื่นมาจากค่ายอื่นมา ก็จะมีค่าบริการ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเช่นกันนะครับ หรือจะเป็นเบอร์ใหม่ ซื้อซิมมาจากที่อื่น เขาจะมีค่าบริการอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจ่ายค่าเน็ต สองร้อยยี่สิบสอง บาท และไปบวกกับค่าบริการอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รวมเป็น สามร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะครับ จ่ายสุทธิ สามร้อยเจ็ดสิบสอง บาท คุณผู้ชมก็ได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้เลยนะครับ เป็นโปรโมชั่นสุดพิเศษ เราเรียกกันง่ายๆว่าโปรใต้ดินนะครับ มีเฉพาะบางร้านเท่านั้น ลองไปติดต่อสอบถามข้อมูลในเขตพื้นที่ของท่านดูก่อนว่ามีโปรโมชั่นตัวนี้อยู่หรือไม่ สามสิบ เมก ไม่อั้นไม่ลดสปีด แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายในราคา สองร้อยยี่สิบสอง บาทนาน สามสิบ วันมีหรือไม่ ถ้าไม่มีท่านจะต้องติดต่อผ่านร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ เพื่อที่จะดำเนินการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นให้กับคุณผู้ชมนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าติดต่อผ่านทาง เฟซบุ๊ก ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลแล้วหาที่เป็นสาขามะนังนะครับ แล้วก็การโทรโทรสอบถามเพิ่มเติมที่สาขามะนังโทร ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด หรือจะเป็นการติดต่อผ่าน ไลน์ นะครับ สะดวกและรวดเร็วที่สุดก็คือทาง ไลน์ แอดไลน์ได้เลยครับที่ S A R A W U T C O M P U T E R สราวุธคอมพิวเตอร์ ที่ดูแลในเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นดีๆให้กับคุณผู้ชมกันนะครับ ตัวใต้ดินตัว flash sale หมดเขต ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เท่านั้นนะครับ ก็รีบด่วนเลยสำหรับท่านที่ต้องการจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นราคาแบบสุดคุ้มสุดคุ้มแบบนี้ สามสิบ เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลดสปีดแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วย ในราคา สองร้อย บาท อ่า ไม่ใช่ครับ ในราคา สองร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับ นาน สามสิบ วันเบอร์ใหม่ เบอร์เก่า ย้ายค่ายเบอร์เดิมติดต่อได้เลย ค่าบริการทำเพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ